ค่ะเด็กๆพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูหน่อยมีสิ่งของหลายอย่างเลยมาให้เด็กๆดู จะให้เด็กๆได้สังเกตกันเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างอ่ามาดูเลยนะคะ หนึ่งอ่า เด็กๆสังเกตนะคะเด็กๆอ่าหนึ่งชิ้นแล้วต่อไป สอง ต่อไป สาม ต่อไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็ สิบค่ะ ต่อไปมาดูสิคะว่าเด็กๆรู้จักหรือเปล่า อ่าเด็กๆมาสังเกตสิคะ ว่าของแต่ละอย่างที่เด็กๆเห็นมันเป็นอย่างไรอ่ามาดูแรกค่ะ อันนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรนะ อ๋อเด็กๆสังเกตเห็นสี อ๋อเป็นสีน้ำเงินแล้วมันเป็นสูงสูงทรงสูงสูงด้วยใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่า กระบอกน้ำที่ใส่น้ำเองค่ะ นี่นะคะต่อไปค่ะ เด็กๆต้องรู้จักแน่เลยเด็กๆเคยเห็นที่โรงเรียนใช่ไหมคะมันเป็นขวดเคยเห็นคุณครูเอามาให้ ทำงานศิลปะเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำค่ะ อ่าต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันเด็กๆก็รู้จักมันเหมือนโดนัทเลยแล้วก็มีสีอะไรคะเด็กๆมีสีแดง อันนี้เขาเรียกว่าสกอตเทปค่ะ ต่อไปค่ะเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนะ เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะมันเป็นช่องๆมองผ่านได้เลยเอ๊ะมีสีน้ำเงินด้วยเอาไว้สำหรับใส่ของเขาเรียกว่า อะไรนะ ตะกร้าค่ะ ต่อไปเอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะคะ มีหูด้วย แล้วก็มี ลายอะไรด้วยข้างหน้าใช่ไหมคะมีสี แดงเอ๊ะเด็กๆรู้จักแน่เลยอันนี้เอาไว้ใส่ น้ำดื่มก็ได้ใส่กาแฟดื่มก็เรียกว่า ถ้วยค่ะถ้วยกาแฟนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ อันนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไร เด็กๆสังเกตบอกเห็นสีค่ะ มีสีแดง และเป็นขวดขวดด้วยฮ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าขวดน้ำหมึกค่ะเด็กๆ ต่อไป อันนี้เด็กๆรู้จักแน่เลย มันคือ ลูกบอล เพราะว่ามันเป็นทรงกลมใช่ไหมคะ แล้วมีสีอะไรคะ สีแดง เก่งมากเลยค่ะ อุ้ย มาดูต่อไปค่ะ อันนี้เด็กๆรู้จักไหมนะอ๋อ เด็กๆตอบมาเสียงดัง คือลูกแก้ว และลูกแก้วมันเป็น ทรงกลมและมีสีอะไรคะเด็กๆ อ๋อ มีสีเขียว โห สังเกตเก่งมากเลย อันนี้ต่อไป เอ๊ะ รู้จักไหมนะ เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ แต่เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นมีสี เขียว และมีรูปทรง สี่เหลี่ยม แต่เด็กๆรู้ไหมมันเปิดได้ค่ะเด็กๆ เปิดได้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่แมสไว้ด้วย เขาเรียกว่าที่ใส่แมสค่ะ ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกัน เด็กๆเห็นอะไรคะ สังเกตเห็นเป็นช่องๆใช่ไหมคะ อ่า เป็นช่องๆ เป็นสี่เหลี่ยมด้วย แล้วก็มีสีเขียว เขาเรียกว่าตะกร้าค่ะ เอาละค่ะ สิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นทีนี้ คุณครูหน่อยจะให้เด็กๆมาช่วย จำแนก อ่า คือจัดกลุ่ม เอ๊ะ เราจำแนกอะไรดีนะ จำแนก สีก่อนเลย เอ๊ะ มาช่วยคุณครูหน่อยจัดกลุ่มสีจำแนกสีนะคะ เอาสีอะไรก่อนคะ เอาสี เอาสีน้ำเงินก่อนเลยเนาะ สีน้ำเงินค่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม อ่า ต่อไปเอาสีอะไรคะ สีแดง สีแดง นี่ สีแดงอยู่ตรงนี้ ต่อไป สี เขียว อ่า เด็กๆเห็นไหม จัดกลุ่มแล้วได้ทั้งหมดกี่สี อ่า สามสีใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้าง สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเขียว แต่ยังมีอีกค่ะเด็กๆ ยังมี คุณครูจะให้สังเกตดูสิว่านอกจากจัดกลุ่มสีแล้ว เด็กๆจะจัดกลุ่มอะไรได้อีก จะจำแนกอะไรได้อีกนะ อ่า ตักติ๊กตักติ๊กตัก อ๋อ รูปทรงไงคะ รูปทรง อ่า เด็กๆมาดูสิ ถ้าจัดกลุ่มรูปทรงจะมีรูปทรงอะไรบ้าง เอ๊ะ อันนี้รูปทรงอะไรนะ ทรง กระบอกอ่า และอะไรอีกที่มีรูปทรงเหมือนกับ กระบอกน้ำนี้แก้วน้ำนี้ ขวดสีน้ำค่ะ อะไรอีกคะ ตะกร้าอ่าอะไรอีกคะ สกอตเทปค่ะ และอะไรอีกคะ ติ๊กตักติ๊กตัก แก้วน้ำค่ะ ต่อไป สีอ่าไม่ใช่ค่ะน้ำหมึกค่ะเอ๊ะแล้วมีอะไรอีกที่เหมือนกันอีกไหม อ๋ออันนี้คือเป็นทรง กระบอกแล้วเอามาดูรูปทรงต่อไป นี่คือ วงกลมอ่ามีอะไรที่เหมือนวงกลม ลูกแก้วเก่งมากค่ะอ่า แล้วที่เหลือล่ะคะคือรูปทรงอะไร รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะอ่าเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเด็กๆเห็นไหมคะว่า อ่ารูปทรงที่เราเอามารวมกัน มันจะมีหลากหลายสีมันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะอ่า ต่อไป นอกจากรูปทรงแล้ว เราจะมาดูว่า สิ่งของแต่ละประเภท เราจะใช้งานอย่างไรอ่าเรามาดูค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยจำแนกสิ่งของที่ ใช้งานเหมือนกันค่ะอ่าเด็กๆมาดูสิคะ อ่าอย่างแรกเลย อันนี้คือถ้วยถ้วยกาแฟเอาไว้สำหรับทำอะไรคะ ใส่น้ำดื่มใช่ไหมคะอ่าคุณหน่อยจะแยกประเภทของการใส่น้ำดื่มนะคะอ่ามาดูอีกสิคะว่าอันไหนที่สามารถใส่น้ำดื่มได้อีก ติ๊กตักติ๊กตักอ๋อนี่ไงกระบอกน้ำใช่ไหมคะใส่น้ำดื่มได้ อ่ามีอีกไหมคะ ไม่มีอ่าต่อไป เอ๊ะแล้วอะไรนะ ที่สามารถใส่ของได้อ่า มีอะไรคะติ๊กตักติ๊กตักอ่าเด็กๆบอกตะกร้า ใส่สิ่งของได้อะไรอีกคะ ที่ใส่แมส อะไรอีกคะ อ่านี่ตะกร้านี้ก็ใส่สิ่งของได้ใช่ไหมคะเอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกคะ เอาไว้สำหรับเขียน หรือเป็นของเล่นดีอ๋อเป็นของเล่นค่ะของเล่นก็จะมี ลูกบอล ลูกแก้วอ่าเป็นของเล่น เอ๊ะแล้วที่เหลือล่ะคะคืออะไรคะ ใช้สำหรับ เขียนหนังสือ หรือวาดภาพ อ๋อ วาดภาพค่ะ สีน้ำค่ะ สีน้ำไว้ทำอะไรคะ ระบายสี หรือว่าเขียนได้นะคะ สีน้ำเนี่ย เอ๊ะ แล้วยังมีอะไรอีกคะเด็กๆ เป็นน้ำเหมือนกัน อ๋อ นี่ไงค่ะ น้ำหมึกค่ะ เอาไว้เขียนได้ค่ะ ส่วนสกอตเทป เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ติดกระดาษ อ่า เจ๋งมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าการจับกลุ่มประเภทนะ จำแนกประเภทการใช้งานค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการจำแนกประเภทมีหลายแบบก็คือจำแนกประเภทของสี จำแนกประเภทรูปร่าง จำแนกประเภทการใช้งานค่ะ เอาละค่ะ คุณครูจะมาทบทวนเด็กๆว่าเด็กๆเรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆจะจำได้ไหม ว่าอะไรที่เป็นการจำแนกสีรูปร่างหรือการใช้งานค่ะ อ่า เด็กๆไปหยิบถุงการเรียนรู้มาเลยค่ะ แล้วก็หยิบเล่มนี้มาเลยค่ะ อ่า หยิบเล่มนี้มาเลยนะคะ คุณครูรอได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เด็กๆหยิบอุปกรณ์ เช่นกาว ดินสอสี แล้วก็ถุงที่มีพยัญชนะวอแหวนมานะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆมาดูข้อต่อไปเลยนะคะ เพราะข้างบนทำไปแล้ว อ่า จะทำเรื่องอะไรดี เรื่องการจำแนกประเภท เรามาดูสิคะว่าให้ทำอะไร ข้อที่หนึ่ง ระบายสีภาพสิ่งของที่ใช้งานเหมือนกัน เรามาดูสิคะว่าสิ่งของมีอะไรบ้าง ภาพที่หนึ่งคือปากกา ปากกาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เขียน ต่อไป ลูกบาสนะ ลูกบาสเกตบอล เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เล่นค่ะ ต่อไปสีเทียน เอาไว้เขียนหรือระบายสีได้นะคะ และดินสอ ก็เอาไว้เขียนค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือบอลลูนของเล่นนะคะ อ่า มาดูสิคะว่าอันไหนที่มันใช้งานเหมือนกัน อ่า มาดูค่ะ ปากกา เอาไว้เขียน อ่า ระบายสี แล้วอะไรอีกเอาไว้เขียนคะ สีเทียน ไป ดินสอค่ะ เหลือลูกบอล ลูกบาสเกตบอลกับบอลลูน ใช้งานเหมือนกันคือเป็นของเล่นใช่ไหมคะ ต้องระบายสีอีกสีหนึ่งนะคะ อ่า ลูกบอล สีม่วง ไปบอลลูน เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะเด็กๆข้อที่สองติดภาพให้ตรงกับอุปกรณ์การใส่ของ อ่าจะมีอุปกรณ์ในการใส่ของก็คือมีกระเป๋า แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เด็กๆมาดูอุปกรณ์การใส่ของนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่อยู่ในถุงที่ครูให้หยิบออกมานะคะก็จะมี ดินสอ กระโปรงไม้บรรทัด ยางลบเสื้อ หนังสือ ผ้าเช็ดตัวแล้วก็กางเกงค่ะแล้วก็จะให้เด็กๆนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปติดใส่ในกระเป๋าหรือตู้เสื้อผ้าที่เป็นของใช้ ให้ตรงกับภาพนะคะ เรามาดูกระเป๋าค่ะว่าต้องเอาอะไรมาใส่บ้างอ่า ดินสอใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาทากาวนะคะ แปะ ใส่ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูตู้เสื้อผ้าใส่อะไรคะเด็กๆอ๋อใส่เสื้อใช่ไหมคะหาภาพใส่หาภาพเสื้อมาทากาวแล้วก็ แปะใส่ค่ะ อ่า เสร็จแล้ว นอกนั้นให้เด็กๆไปหาเอามาใส่ให้ครบนะคะ ว่ามีอะไรใส่กระเป๋าบ้างและมีอะไรใส่ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆคุณครูหน่อยก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำเหมือนกันค่ะให้เด็กๆไปหาสิ่งของในบ้านเอามาจัดประเภทอาจจะเป็นจัดประเภทสี ของใช้หรือของเล่นนะคะถ้าที่บ้านของเด็กๆมีอย่าลืมเสร็จแล้วถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปให้คุณครูหน่อยดูด้วยนะคะ